<coughs> สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย โอ้ย เอาผู้ใหญ่เพิ่นลืมปิดประตูอันนั้นน่ะ ก็จั่งว่ามันเสียงอิหยัง พี่น้อง อีนางสิพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งพายุ ตอนนี้พายุถล่มอ่านอร์เวย์เด้อค่ะ โอ้ยนางใส่หมวกบ่ได้ ตอนนี้อ่าในประเทศนอร์เวย์นี่กำลังเผชิญกับอ่าพายุพี่น้องคะมีพายุถล่มหลายพื้นที่เลยตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ค่ะ ฝนตกแบบนี้มาเบิดมื้อเบิดคืนติดต่อกันสี่ห้ามื้อแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะหิมะจนหิมะละลายเบิดพี่น้อง พายุอ่าถล่มเข้าในเขตพื้นที่ของประเทศนอร์เวย์หลายพื้นที่เลยพี่น้อง หลายหมู่บ้านหลายเมืองเลยจนอ่าอ่าเขาเอิ้นอิหยังวะจนรัฐบาลจนอ่ารัฐบาลกรมอุตุอ่าทรัพยากรทางธรรมชาติบ่เขาออกมาประกาศเตือนหลายพื้นที่เลยค่ะว่าให้ระวังพายุหิมะอ่าระวังน้ำน้ำท่วมน้ำทะเลระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นจะท่วมแล้วก็ให้ระวังอ่าอ่าพายุหิมะเนาะค่ะเนาะพายุหิมะเอ่อแบบว่าอิหยังล่ะ เขาเอิ้นอิหยังวะระวังอ่าระวังหิมะถล่มเออระวังหิมะถล่มแล้วก็ประกาศหลายแล้วก็มีประกาศเอ่อบางพื้นที่บางหมู่บ้านให้พยพให้อพยพออกจากพื้นที่เป็นการชั่วคราวเนาะค่ะเนาะเบิ่งเถาะพี่น้องโอ๊ยฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องคะอีนางก็บ่ค่อยได้ออกไปไสอากาศแบบนี้อีนางบ่ค่อยอยากออกไปไสดอกค่ะพี่น้องคะในพื้นที่โวดก็มีเดะในพื้นที่โวดก็เป็นพื้นที่สีแดงคือกันพี่น้องคะระวังเอ่อพายุหิมะเอ๊ยระวังระวังพายุเนาะค่ะเนาะเป็นพื้นที่สีแดงคือกันห่างออกจากบ้านอีนางนี่แค่สี่สิบนาทีหนึ่งพี่น้องคะแต่ว่าในหมู่บ้านในหมู่บ้านอีนางที่อีนางอยู่นี่บ่มีบ่บ่บ่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าและอ่าเพราะว่าน้ำน้ำทะเลบ้านอีนางมีแค่นี้ค่ะนี่มีแค่นี้บ่หลายเนาะค่ะเนาะบ่ใหญ่แล้วก็เขาล้อมรอบเลยเนาะค่ะเนาะก็จะมีแค่พายุเอ่อฝนตกแบบนี้ค่ะเบิดมื้อเบิดวันติดต่อกันสี่ห้ามื้อบ่รู้ว่ามันสิหยุดมื้อใดเนาะค่ะเนาะแล้วก็เส้นทางเข้าบ้านเส้นทางเข้าบ้านอีนางอะตอนคืนปิดปิดปิดเนาะค่ะเขาบ่ให้รถแล่นเลยเมื่อคืนนี่ตอนห้าทุ่มห้าเอ๊ยตอนสี่ทุ่มครึ่งอีนางกับพ่อใหญ่ว่าสิขับรถออกออกไปซื้อไอติมกันอยู่อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่เมืองดาแลเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ขับรถไปได้ครึ่งทางพี่น้องคะเขาบ่ให้ไป <laughs> เจ้าน่ะเจ้าเจ้าหน้าที่เขาปิดถนนเนาะค่ะเนาะเขาบ่เขาบ่ให้แล่นเลยเขาจะปิดช่วงตอนคืนเนาะค่ะเนาะพี่น้องพ่อใหญ่อีนางมื้อนี้ก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าเช้าตีห้าแล้วก็ลงมานอนหน้าทีวีอีนางก็บ่เข้าใจเลาคือกันพู้นเด้อพี่น้องคะฝนตกทั้งลมทั้งหยังอีนางก็หนาวหนาวอยู่เดะนี่แต่ว่าอยากมาถ่ายให้พี่ๆน้องๆเบิ่ง <laughs> มันก็โอ๊ยฝนตกเบิดมื้อเบิดวันพ่อใหญ่บอกว่าอ่ ฝนตกแบบนี้เนี่ย มันมันมันต้องมาก่อนหน้าหนาว มันต้องมาในในในฤดู høst หรือว่าฤดูอ่า ฤดูใบไม้ผลิก่อนก่อนเข้าหนาวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้มันเพิ่งมาพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกว่าคันว่าเบิดคันว่าคันว่าเบิดฝนตอนนี้แล้วก็จะหิมะตกหลายแล้วแบบบัดทีนี้ <laughs> ว่าอีนางออกมาถ่ายพี่น้องเบิ่งใส่เสื้อใส่หมวกบักยังไงเลย นางก็ตื่นมาเก้าโมงครึ่งค่ะมื้อนี้วันพฤหัสเนาะวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนก็ตื่นสายแหน่จักหน่อยพี่น้องอากาศหนาวอู้ยบ่เป็นตาเฮ็ดหยังดอกพี่น้องค่ะ บ่เป็นตาไปไสด้วยออกจากบ้านอีนางอีอีนางอีนางยังบ่ออกเลยเมื่อวานนี่ <laughs> เมื่อวานวันพุธเนาะค่ะเนาะเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าเรียนออนไลน์เอาเรียนออนไลน์สองชั่วโมงเมื่อวานนี่ฝนก็ตกตกแรงกว่านี้พี่น้องตกเบิดมื้อเบิดคืนอีหลีเด้เบิ่งหมวกอีนางใหญ่บ่พี่น้อง <laughs> หมวกใหญ่ <laughs> โอ้ยจะว่าหิมะเอ้ยจะว่าประเทศนอร์เวย์อยู่อยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยอยู่เอ่อเป็นประเทศที่พื้นที่สูงแม่น แม่นบ่พี่น้องคือพื้นที่สูงกว่าเขาน่ะแล้วก็ติดน้ำทะเล ติดน้ำทะเลเกือบจะทั้งหมดประเทศเลย เกือบจะตลอดแนวของประเทศเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละก็มีอ่าภัยธรรมชาติอยู่คือกันพี่น้อง มีภัยธรรมชาติอยู่ ส่วนมากจะเป็นอ่า อ่าอิหยังล่ะ เป็นพายุจั่งซี้น่ะพายุหิมะจั่งซี้น่ะพี่น้องคะแล้วก็พอพายุฝนตกหลายหลายลมแรงหลายหลายอยู่นี่มันมีเขาหลายแม่นบ่ล่ะคะ บางทีก็ต้นไม้เทิงเขาหรือว่าหินเทิงเขามันถล่มลงมาก็มีพี่น้องค่ะถล่มลงมาใส่ อ่าอ่าทางใส่ถนนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบางทีก็เอ่อภัยภัยภัยธรรมชาติเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่า ปีที่แล้วหรือว่าสองปีที่แล้วนี่ล่ะพื้นพื้นพื้นดินโอ้ยโอ้ยลมลมพื้นดินยุบโตพี่น้องยุบโตเป็นวงกว้างเลยบ้านเมืองคนเสียหายหลายหลายพี่น้องยุบโตแบบอยู่ดีๆมันก็ยุบบวบลงไปเลยนะแม่พี่น้องค่ะ พื้นที่กว้างมากเลยที่มันยุบโอ้ยนั่งเข้าบ้านก่อนพี่น้องหนาว โอ้ย โอ้ยโอ้ยหนาวหนาวเข้าบ้านก่อนพี่น้อง เข้ามาในบ้านแล้วค่ะ อันนี้ถ่ายตรงหน้าต่าง หน้าต่างห้อง ห้องกินข้าวพี่น้อง โอ้ยหนาวค่ะออกไปแป๊บเดียว ฝนก็ตก ตกหนาเบื่อชิบหายเลยพี่น้องเฮ็ดหยังบ่เป็นตาเฮ็ดดอกฝนตกแบบนี้เนาะ นี่นางก็จะมาอ่านหนังสือ อ่านหนังสือต่อพี่น้องค่ะเบิ่งแก้วกาแฟให้นางกินมื้อเช้านี่เด้ขนมอยู่กันสองคนบ่มีเด็กน้อยแต่พ่อใหญ่เพิ่นก็มักซื้อขนมมา <laughs> ขนมคันว่าเราบ่ซื้อก็บ่ซื้อเลยแต่แต่คันว่าเราซื้อเลยเราก็ซื้อหลายอยู่ขนมแบบพวกขนมจุกจิกขนมลูกองลูกอม ขนมหวานๆที่เด็กน้อยเขากินน่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็ซื้อมากิน กล้องส่องทางไกลเราไว้ส่องปลา <laughs> นี่บ้านอีนางค่ะ บ่ได้เปิดไฟเพราะว่า มันก็สว่างแล้วเนาะค่ะเนาะ ห้องครัวน้อยๆค่ะพี่น้อง ปกติแล้วอีนางอีนางบ่อยากบ่บ่บ่อยากได้โต๊ะตรงนั้นดอกว่ามันเกะกะพี่น้องอะนะ มันเกะกะเดะแต่ว่า เอาอ่าพ่อใหญ่เลามักเลามักนั่งกินข้าวตรงนั้นเนาะบ่ว่าจะเฮ็ดอาหารเฮ็ดหยังกินกินกันสองคนก็กินตรงนั้นเนาะโต๊ะ โต๊ะ กินข้าวโต๊ะใหญ่โต๊ะใหญ่อันนี้เอาไว้ถ้ามีแขกมา มีแขกมาบ้าน เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอีนางอีนางอีนางอยากเอาโต๊ะเอาโต๊ะตรงนั้นออกพี่น้องมันจะได้แบบว่าพื้นที่มันจะได้กว้างขึ้น แต่ว่าจั่งว่าแล้วว่าแล้วเนาะมันบ้านลูกชายเลาเนาะค่ะเนาะบ่แม่นบ้านพ่อใหญ่ บ้านอีนางก็จะรกๆจักหน่อยพี่น้องค่ะอันนั้นที่นอนที่นอนอีนางเอาไว้เอาไว้นอนเวลาเวลาที่อีนางกับพ่อใหญ่ลงมานอน ลงมานอนห้องทีวีโซฟาโซฟาตรงนั้นปรับนอนได้ตอนเขานอนอีนางจะนอนกับพ่อใหญ่แต่ว่า นางนางต้องตื่นตื่นขึ้นมากลางกลางดึก กลางดึกทุกคืนเพราะว่าพ่อใหญ่เลานอนกรนเนาะอีนางก็จะเอาที่นอนตรงนั้นนะมาปูนอนตรงนี้พี่น้องหน้าอ่าเตาผิงไฟนี่อุ่นดีค่ะ <laughs> เบิ่งเตาผิงไฟนางบ้านอีนางนี่รกรกเด้พี่น้องขนาดบ่มีเด็กน้อยนี่รกเด้รกซุมื้อเฮ็ดทำความสะอาดบ่ไหวดอกค่ะซุมื้อน่ะอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสองเทื่อสามเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าอิหยังเพราะว่าเราขนไม้เข้ามาขนไม้เข้ามาก่อไฟ ก่อไฟเนาะค่ะแล้วก็ใส่รองเท้าในบ้านอย่างอย่างรองเท้าไปเหยียบ ไปเหยียบช่วงนั้นแล้วก็ย่างไปตรงนั้นแหน่ย่างมาตรงนี้แหน่พี่น้องคะรกรกมากบ้านอีนางรกมากไม้กวาดฝรั่งบ่อีนางบ่มักเลยเพราะว่ามันน้อยมันน้อยแล้วก็ปวดมือพร้อม เนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมากฝรั่งเขาใช้อ่าเครื่องดูดอากาศเอ๊ยเครื่องดูดอากาศ เครื่องดูดฝุ่นพี่น้องอืม อันนี้ ฮีตเตอร์อีนางก็มีเนี่ยแต่ว่าบ่เปิดกัน ประหยัดไฟ ตู้โชว์น้อยๆอันนี้อีนางเอามาจากแคมปิ้งเนี่ยตู้โชว์เนี่ยงามบ่พี่น้องยังงามยังงามยังงามอยู่เลยในตู้โชว์น่ะตู้โชว์ยังเบิ่งใหม่เบิ่งงามอยู่เลยพี่น้องค่ะบ่มีหยังชำรุดเลย เขาทิ้งเขาทิ้งอยู่แคมปิ้งน่ะพี่น้อง เขาจะเอามาวางไว้แถวๆเอ่อเขามองเขาทิ้งขยะเนาะพี่น้องเนาะเขาจะเอามาวางไว้คันว่าผู้ใดอยากได้อิหยังก็ยกไปเลย อีนางไปเห็นก็อีนางก็โทรบอกพ่อใหญ่เอารถมาใส่อย่างเร็วพี่น้อง <laughs> เอารถมาใส่แล้วก็ขนขนกลับมานี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าแคมปิ้งอีนางมันก็น้อยๆเนาะค่ะตู้ชงตู้โชว์อิหยังก็มีเบิดแล้วนะ อีนางก็เลยเอามาไว้เอามาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกอีนางค่ะนี่มันก็มืดๆจักหน่อยโอ๊ยมันก็มืดๆจักหน่อยพี่น้อง เนาะค่ะห้องทีวีนางก็รกๆจักหน่อยพี่น้องอันนี้โต๊ะโต๊ะนั่งของพ่อใหญ่โต๊ะประจำโต๊ะเราเนาะค่ะเนาะเราจะมักมานั่งตรงนี้ส่วนอีนางก็จะไปนั่ง โซฟานอนหลับตรงโซฟาเฮ็ดการบงการบ้าน อ่าตัดต่อคลิปตรงนั้นล่ะพี่น้องค่ะ ก็จะมีโต๊ะนวดโต๊ะนวดบ่ดีดอกอีนางบ่มักเลยนวดบ่แรงมันแค่สั่นดื้อซื่อๆพี่น้องแล้วก็จะมีอันนี้ห้องทีวีตู้โชว์ตู้โชว์อันนี้ละยี่สิบกว่าปีแล้วเดะเนี่ย บ่พังบ่ชำรุบ่อิหยังเพราะว่าฝรั่งเขาใช้ของถนอมกันเนาะค่ะบ่เนาะบ่แม่นคือเมืองไทยปิดปิดทีก็ตึงตังตึงตังพี่น้องค่ะ ในเมืองไทยมันมีแบบว่าแมงมีมอดมีหยังหลายนะมันก็เลยบ่ค่อยแข็งแรงมันก็เลยอยู่ได้บ่ค่อยโดนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่นี่เมืองหนาวบ่แมลงแมลงหยังก็บ่ค่อยมีอยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วชุดเนี่ยพี่น้องค่ะถอดได้ในเวลาเวลาเวลาขนขนย้ายถอดเป็นสองชิ้นได้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะบ้านอีนางก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะพี่น้องบ่มีหยังมากมายหรอกค่ะบ้านหลังน้อยๆเนาะค่ะเนาะมื้อไหนขยันก็ เก็บกวาดทำความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยคันมื้อใดขี้คร้านก็รกๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ พี่น้องเบิ่งนกเถอะนกอีนางปลูกทานตะวันไว้ให้นกกินพ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่เพิ่นก็มักซื้ออาหารนกมาไว้ให้นกกินนะคะพี่น้องค่ะนกตัวน้อยๆพี่น้องมันมักมาอยู่แถวนี้มาเฮ็ดรังอยู่แถวนี้ค่ะ เบิ่งอากาศเถอะโอ้ย ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องอนาคตไทยนอร์เวย์เด้อพี่น้องเด้อ อันจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับอีนางได้เด้อค่ะเด้อ อยากมามาสอบถามอีหยังอีนางสิตอบให้เนาะค่ะเนาะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอนาคตไทยนอร์เวย์ไว้นำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย